โอ้ ตัวเล็กอยู่หน้า อ่ะย่อย่อย่อ อะไร
บอกกันแล้วบอกกันแล้ว
เลิกหรือใครก็ย่อแถวแรกย่อให้หมดเลยครับ ย่อให้หมดเลย
ย่อเอาย่อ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 
ทำไมคุณผู้ชายแต่งตัวละครหญิงทำไมผมเป็นผู้หญิงแต่งตัวละครชายล่ะ
เพราะโลกนี้มันมีหลากหลายไง
หลากหลาย
ใช่โลกนี้มีหลากหลายประเภทไม่ใช่เพศนะประเภท อันนี้บวชนาคหรือยังอะ
วันนี้
แถวที่สองน่ะแถวนี้ทำอย่างนี้ได้ไหมแถวอย่างนี้ แถวนี้เอามือชันเข่าไว้แถวที่สอง
twerk เหรอครับ ไม่ใช่ twerk กันนะ ไม่ได้เริ่มแล้ว
แล้วก็นึกดาบเอายกก่อนลูก
นั่นแหละ นั่นแหละ
แรงหมด เดินพาเลทต่อครับเดินผมจะเดินนะผมไม่ได้กินข้าว
ได้ปะ นั่นแหละ ไป ไป ขอลิฟต์หน่อยแล้วกันนะครับ จะไม่มันเกินไป ลองดูครับ มันรสชาติไม่แย่ จะมีกล้อง เราเป็นไงครับ
มันก็ไม่ขมมากแต่รสชาติมันออกจืด
แสดงว่าคุณสามารถเข้าถึงรสของโกโก้ได้ ถ้าคุณกินไอ้นี่ได้จะบอกว่าไอเนี่ยรสขมกว่าโกโก้100%อีกครับ ขมกว่าดาร์กช็อกโกแลต100%ครับ
ๆโอ้
ใช่แล้วครับ มันคือเม็ดที่ก่อนจะนำไปบดแปรรูปเป็นช็อกโกแลตครับ
มันเริ่มออกขมๆแล้วล่ะ
ใช่แล้วครับ มันจะขมออกไปติดไปลิ้น
ดีนะคนกินชอบกินชาขมๆเนี่ย
เยี่ยมเลยครับ คุณซันกะ อันนี้ขำๆนะครับ รู้ว่า อาเนียชอบกินถั่ว แต่เนี่ย มันไม่ใช่ถั่ว แต่ลักษณะมันก็เหมือนถั่วนะตอนมันยังไม่เม็ดมันยังไม่แตกอะ สักหน่อยสักหน่อย อาเนีย วันนี้ อาเนียไม่กินถั่วแต่อาเนียกิน cacao nibs นะจ๊ะ เยี่ยมเลย อาเนียรู้สึกเยี่ยมนะฮะ วันนี้อาเนียไม่เอาถั่วมากินนะอาเนียเอาผักกรอบกับ cacao nibs มากิน อร่อยเลย สวัสดีครับคุณโอปอ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือหนึ่งใน superfood ที่บอกได้เลยว่ารสชาตินั้น คุณรับได้แน่นอน มันคือลองดูก่อน
กาแฟ
กลิ่นหอมนี่เม็ดโกโก้แท้ ที่ผมคั่วขึ้น กินได้เนี่ย กินได้ เป็นไงบ้างครับ ติดไปลิ้นไหม
อร่อย อร่อย อร่อย
เยี่ยมคุณรับ คุณเข้าถึงรสชาติชั้นสูงได้ นี่มันคือเม็ดโกโก้ก่อนที่จะเอาไปแปรรูปเป็นช็อกโกแลตไง
นะคะ เราจะมาลองให้เจ้าของช่องนะคะ ลองกินดูนะคะ แกล้งคนอื่นมานักต่อนักนะคะ อยากรู้มากว่าถ้ากินจะเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ เท่านี้พอนะคะ
ระวังต้นหนึ่งเดี๋ยวตัดออก
เป็นไงบ้างคะ
อร่อยเยี่ยมเพราะว่าผมกินได้
แอคแอคแอคหน้ากล้องจริงๆขมมากเลย ดูจากหน้าก็รู้นะคะ ดูจากหน้าก็รู้
ผมกินชิวๆครับเพราะว่าเรากินบ่อยแล้ว เรากินทุกวันมันเป็นอาหารสุขภาพเราเป็นสาย healthy ครับ
ขอจบรายการเดียวโลเล่นขี้เท่านี้นะคะ
อยากจะให้คุณมาช่วยชิม cacao nibs ที่ผมคั่วขึ้นมาหน่อยเป็นเม็ดโกโก้ครับ ก่อนที่จะแปรรูปเป็นช็อกโกแลตลองดูครับ ถ้ามันรสชาติอุบาทไปเอาอันนี้กลบได้
ก็ใช้มือไหมคะใช้มือเนาะ
ลองดูครับ เป็นไงบ้างครับ มันจะขมแบบ โกโก้เลยอะ
มัน เออขม
ฮะ
ขมตอนแรกเหมือนอะไรวะตอนแรกเหมือนโกแก่
ใช่ มันจะติดปลาย
ตอนแรกเหมือนโกแก่เลยแบบ
โอเค รับได้ โดยรวมรับได้ใช่ไหมครับ
ทำได้ค่ะใช้ได้อยู่
เยี่ยม เพราะว่าบางคนรับไม่ได้ถึงขั้นที่ว่าต้องหาอะไรกลบไปเลย
เหรอโอเคนะ
เยี่ยมมากครับ ลองดูครับลองดูครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
คาคาวนิดหนึ่งในอาหารสุดยอด superfood
จริงเหรอ เอาอันนี้เดียวกันนะอันนี้เดียวกันนะ
ไม่แย่ไม่แย่
ใช่เหรอ
อร่อย
ไม่ละมั้ง
มันคือเม็ดโกโก้ก่อนที่จะแปรรูปเป็นช็อกโกแลตครับ
จริงเหรอ
ใช่ครับ ใช่ บอกแล้วรสชาติไม่แย่ครับ
พอปะอร่อยนะ
รสไม่แย่ลองดู
โกโก้มะขมเป็นโกโก้ใช่มันเปรี้ยวๆเนาะเปรี้ยวขมๆ
ใช่มันจะขมติดไปหลังจากที่เรากัดไปแล้วมันคือเม็ดโกโก้ก่อนที่จะเอาไปบดคั่วเป็นช็อกโกแลต
ใช่ใช่ ใช่อร่อยนะพูดถึง
ใช่ครับ
พอแล้วจะจบการรีวิวแค่นี้ครับเพราะว่าเดี๋ยวไปหาน้ำกินแล้วไม่ไหวแล้วบ๊ายบาย
คุณลองชิมดูแล้วคุณจะรู้ครับ ถ้าคุณเคยกินโกโก้ dark choc 100%อ่ะคุณจะชินแต่ถ้าเราไม่ชินกับรสขมมันจะฝาด
ไม่ชอบแล้วคนเลย
ๆอันนี้คือหนึ่งในอาหารสุขภาพครับมันคือเม็ดโกโก้ก่อนที่จะเอาไปคั่วปั่นเป็นช็อกโกแลตครับ โอเคโอเค
โอ้ขมชิบ
ใช่เม็ดโกโก้คั่วก่อนปั่นเป็นช็อกโกแลตไง
ขมนะแต่ว่ามัน ข้างในมันขมผสมจืดนิดหน่อยอะแต่ว่ากลิ่นค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์
ใช่มันคือเม็ดโกโก้ไง
อืม ก็ แปลกแปลกดี
เยี่ยมครับเยี่ยมครับสุดยอดครับชิมดูหน่อยโอเคมีมือข้างหนึ่งยังใช้ได้อยู่
กินเหมือนกาแฟเลย
ลองดูครับรสชาติไม่แย่เป็นรสที่คุณกินแล้วมันจะ เข้าถึงทำให้คุณเข้าถึงสิ่งที่เรียกว่าโกโก้ เยี่ยมครับคุณเข้าถึงรสชาติขั้นสูงนี่คือเม็ดโกโก้ก่อนที่จะเอาไปบดแล้วไปปั่นแปรรูปเป็นช็อกโกแลตครับ
ก็ ขมนิดหน่อยนะคะ
หารู้ไหมว่าผมคั่วเองครับ อันนี้ไม่ได้เอาของใครมานะผมคั่วเอง100%ครับออร์แกนิก ออร์แกนิกครับไม่ต้องกลัวมีไซยาไนด์นะครับ
กินได้นะคะ
เยี่ยมครับ ทั้งสองคนเราว่าพวกคุณสามารถที่จะลิ้มรสความขมได้แน่นอนมา
ขออนุญาตนะ
โอ้โห Powerpuff Girl
อุ้ยมันเป็นแบบเป็นผงๆเหรอ
เปล่ามันเป็นเม็ดโกโก้ครับ
สองก่อน มันคุ้นๆนะ
คุณมันคือ cacao nibs เป็นไงบ้างครับ มันจะขมติดปลายลิ้นนี่แหละคือรสชาติที่เป็นเสน่ห์ของ cacao nibs ก่อนที่จะคั่วเป็นช็อกโกแลตครับ
อืมแซ่บ
เยี่ยมครับคุณเข้าถึงมัน
ก็ เททั้งถุงได้ไหม
ใจเย็นนะใจเย็นนะเดี๋ยวมันหกเลอะเทอะมันเคยหกเลอะเทอะเพราะคนหนึ่งเทไม่เป็นมาแล้ว
อร่อยค่ะ อร่อย อร่อยแซ่บ
อร่อย แซ่บแซ่บ มันคือเม็ดโกโก้ที่ผมคั่วขึ้นมา ก่อนจะไปรูปเป็นช็อกโกแลตมันก็จะคั่วแตกแบบนี้ อร่อยไหมครับ
ขมจริง ขม
ใช่ครับ มันคือความขมที่เป็นเสน่ห์ของเม็ดโกโก้แท้ อันนี้คือตอนยังไม่แปรรูปเป็นช็อกโกแลตครับ มันเรียกว่า cacao nibs อร่อยไหม
ขมอ่ะ
ใช่ แต่มันก็ไม่เลยเถิดเกินไป
ใช่
เอ๊ะ ไรเดอร์ค้นหาก็แจ้งเตือนว่าอยู่แถวนี้นี่นา เสียแน่ว่า
เอ๊ะว่าแต่ทำไมมันต้องเป็นตัวประหลาดแปลกแบบนั้นด้วยล่ะเนี่ย
ว่าแต่โกคัง นายใส่ชุดประหลาดนั่นทำไมเนี่ย
พูดอะไรอย่างนั้นล่ะฮะใช่จะตายไป คุณรินเนี่ยไม่ตามแฟชั่นเลยนะครับ
เดี๋ยวนี่นะแฟชั่น
เออไม่รู้สิ เอาแล้วรีบเงินออกมาแน่
เรื่องคำถามไว้ก่อนแล้วกัน ไปก่อนนะครับเดี๋ยวเวลาฮีโร่
ตอนนี้ผมหมดแล้วใช่ไหม
เอาล่ะไปกันเถอะ
พบเหตุร้ายเหตุโดดต้องรีบกันไป เฮ้ยแกน่ะกำลังทำสิ่งชั่วร้ายอยู่รู้ไหมฮะ
นี่จะตัวประหลาดอยากตายนักหรือไงฮะบอกมาเลย
แกต้องสัญญาก่อนว่าต่อจากนี้จะไม่ทำอีกอ่ะฮะ
ถ้าเป็นสั่งก็สั่งนี่
โกรธแกพูดอย่างนั้นเป็นไง เจอนี่ นี่แค่ตัวอย่างนะ นี่นะ นี่คือชื่อที่เราอุตส่าห์คิดขึ้นมานะ
อย่าไปกลัวมัน
ถ้าไม่สำนึกอีกแล้วก็เอานี่ไปกินซะ พลังคลื่นเตา
ปีศาจทั้ง
เป็นไง ว่าเรา
โทษนะครับตั้งแต่คิดไปแล้วมันก็เป็นชื่อที่ดี
กลัวไหม
ดีดีดีมากเลยอ้วนผอมจอมยุ่งไปก่อนนะครับและไซย่าแมน
กลัวไหม
ดีมีมารยาทครับผมรีบไปเลยครับ
ก็แค่นี้
ขอบคุณมากเลยนะคะคุณ
ผมเกรซย่าแมนครับ
โชคดี